สวัสดีค่ะ พบกับเช้าวันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน 2568 นะคะ ช่องพระดีๆค่ะ EP ที่ 52 นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จสวยๆนะคะ เป็นแบบไม่มีกรอบนะคะ สนใจองค์ไหนก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีแบบเก็บเงินปลายทางแล้วก็มีแบบโอนค่ะ มาเริ่มที่องค์ที่ 1 เลยนะคะ เป็นสมเด็จสวยๆนะคะ เก่าๆ นี่นะคะ ซูมให้ดูนะคะ เนื้อหานะคะ เนื้อแห้งๆสวยๆนะคะ แบ่งปัน 200 นะคะ เนื้อหามวลสารชัดๆนะคะ หมายเลข 2 ค่ะ ที่ฐานก็จะมีเป็นเส้นนะคะ ฐานก็จะเป็นเส้นนะคะ หลังก็จะเป็น 2404 ค่ะ หมายเลข 3 ค่ะ คาบไข่นะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นลงรักนะคะ หลังก็จะเป็น 2402 ค่ะ หมายเลข 4 ค่ะ เนื้อแห้งๆนะคะ หลังก็จะเป็นเรียบค่ะ หมายเลข5นะคะ ก็จะเป็นสมเด็จ เป็นปกโพนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นเนื้อแตกลายนะคะ หมายเลข6ค่ะ หมายเลข6นะคะ หมายเลข7ค่ะ แบ่งปัน200บาททุกองค์เลยนะคะ หลังจะเป็นเรียบนะคะ หมายเลข8จะเป็นสมเด็จเนื้อแตกลายนะคะ เป็นสมเด็จสองหน้านะคะ หมายเลข8ค่ะ จะเป็นสมเด็จกลับนะคะ กลับฝั่งนะคะ หมายเลข9ค่ะ หมายเลข9นะคะ หมายเลข10ค่ะ จะเป็นสมเด็จนะคะ แล้วก็จะมีผงเป็นสไบทองนะคะ แบ่งปัน200 บาทนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ มีโอนแล้วก็มีปลายทางค่ะ หมายเลข11นะคะ ด้านหน้าก็จะมีเป็นลงรักนะคะ หลังก็จะเป็นเรียบค่ะ 12ค่ะ หมายเลข12นะคะ 13ค่ะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลข14นะคะ หมายเลข14ก็จะเป็นเกตทะลุซุ้มเลยนะคะ หมายเลข14ค่ะ15ค่ะ15ก็จะเป็นสมเด็จนะคะฝั่งเป็นเม็ดพระธาตุนะคะ16ค่ะ16ก็จะมี สมเด็จนะคะจะมีฐานเล็กๆนะคะแซมใต้ฐานนะคะ หมายเลข17ค่ะ หมายเลข17นะคะ นี่นะคะซูมให้ดูนะคะเนื้อหานะคะสวยๆเก่าๆแห้งๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลข18ค่ะ หมายเลข18นะคะจะเป็นสมเด็จ เนื้อแตกลายนะคะ นี่นะคะซูมให้ดูนะคะเนื้อแตกลายแบบนี้เลยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นร่องนะคะเป็นคลื่นนะคะ หมายเลข19ค่ะ อยู่ที่ฐานนะคะ ก็จะเป็นจุดเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ แบ่งปัน200 บาทนะคะ สมเด็จสวยๆนะคะ หมายเลข20ค่ะ เนื้อแห้งๆนะคะ สวยๆนะคะ หมายเลข21นะคะ นี่นะคะ ซูมให้ดูชัดๆนะคะ ต่อไปนะคะเป็น หมายเลข22นะคะ หมายเลข22ค่ะ จะเป็นสมเด็จ เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะคะ หมายเลข23ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้ายนะคะ หมายเลข 24 นะคะ หมายเลข 24 ค่ะ องค์สุดท้ายนะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดก็จะมี 24 องค์นะคะ แบ่งปันองค์ละ 200 บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามนะคะ ฝากกดแชร์เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ คลิปในวันถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ